ผมย้ำอีกครั้งว่าในเมืองไทยเนี่ยเรามีศาลนะฮะเราไม่ได้ไม่มีศาลนะฮะในเมืองไทยเนี่ยเรามีผู้พิพากษาซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในศาลที่คนไทยนั้นยอมรับเคารพแล้วก็มองว่าไม่ได้เอ็นเอียงไม่ได้เล่นการเมืองคือพูดง่ายๆคือประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในกระบวนการยุติธรรมอะไรในแบบที่ถึงขั้นที่ว่าเวลามีศาลวินิจฉัยคดีเนี่ยคนแบบไม่ฟังคุณสังเกตดูว่าความเสียหายในเรื่องของความเชื่อมั่นของกระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยอ่ะมันเกิดขึ้นมาในช่วงไหนมันเกิดขึ้นมาในช่วงเพียงแค่ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแหละแล้วหลักๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีคำวินิจฉัยซึ่งมาเกี่ยวกับการอยู่รอดของนักการเมืองและพรรคการเมืองเยอะแยะมากมายและคำวินิจฉัยเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากศาลที่เรียกว่าศาลรัฐธรรมนูญก็พูดตามตรงเลยนะฮะไอ้นักการเมืองแต่ละคนเนี่ยนะฮะไม่ว่ามันจะดีหรือมันจะชั่วเนี่ย ถ้ามันกระทำความผิดเนี่ยสิ่งที่มันทำผิดไปอ่ะมันสามารถถูกวินิจฉัยโดยศาลได้ ศาลไหนมีความน่าเชื่อถือในสายตาของประชาชนล่ะ ก็ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาไงศาลอาญาเนี่ยแหละศาลฎีกาศาลระบบศาลยุติธรรมปกติเนี่ยมีความน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นเมืองไทยอ่ะถ้าไม่มีศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่มีปปชเนี่ยนะหรือมีปปชก็ได้ ผมจะย้ำว่าตรงนี้ในรูปแบบของรัฐธรรมนูญซึ่งเราควรจะมีเนี่ย สมมติว่าเราจะมีปปชต่อไปก็ได้ แต่ปปชมีอำนาจในการ สืบสวนสอบสวนปปชคือพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วคุณก็เรียกคนมาไต่สวนแล้วคุณก็สรุปเนื้อหาเป็นแฟ้ม คุณส่งแฟ้มนี้ไปที่อัยการ แต่คุณต้องไม่มีอำนาจชี้มูลเอาคนหลุดจากตำแหน่งหรือฟ้องใครปปชเนี่ย มีหน้าที่ในการเป็นพนักงานสอบสวนเพื่อสอบสวนบุคคลซึ่งดำรงตำแหน่งทางการเมืองพอ ผมไม่แคร์ว่ากฎหมายตอนนี้มันเขียนว่าอย่างไรนะฮะ มันเขียนอย่างไรตอนนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญช่างหัวมัน มันต้องแก้ คุณต้องลดอำนาจปปชถ้าจะเก็บองค์กรนี้ไว้ คุณจะให้ปปชมาใหญ่กว่าประชาชนอย่างนี้ไม่ได้ ผมไม่เคยสนใจเลยว่าปปชชี้มูลความผิดใครเพราะผมมองว่าคนนั้นมันไม่ได้ผิดเพราะปปชชี้มูล คนนั้นมีสิทธิ์ในการได้รับการปฏิบัติอย่างเที่ยงตรงและเที่ยงธรรมไม่ใช่ถูกเลือกปฏิบัติเพราะว่าเป็นนักการเมือง เพราะฉะนั้นปปชต้องเป็นเพียงพนักงานสอบสวน ส่งเรื่องไปที่อัยการและถ้าคนคนนั้นมันผิดจริงอัยการก็กรองอีกทีหนึ่งและอัยการก็ฟ้องแล้วถ้าคนคนนั้นมันผิดจริงนู่นศาลฎีกาก็ชี้เองว่าคนคนนั้นมันผิด ถ้าเขาโกงจริงศาลฎีกาชี้เองว่าเขาต้องติดคุก แล้วนั่นแหละทำให้เขาหลุดจากตำแหน่ง ไม่มีอะไรมาก คนที่ผิดและผิดจริงเนี่ยไม่ใช่ผิดเพราะมีการชี้มูล โดยองค์กรที่ประชาชนก็ไม่ได้ไว้วางใจให้ชี้มูลอะไร แล้วก็ไม่ได้มี accountability ต่อประชาชนโดยตรงหรือโดยอ้อม คุณจะวิเคราะห์ในมุมว่าชาญควรจะทำอย่างนู้นอย่างนี้ก็ได้ ไม่แคร์ ไม่มีใครเขาแคร์หรอกฮะ ว่านายกอบจ.จะชื่ออะไรจะมีสปิริตหรือไม่มีสปิริตประเด็นคือเราต้องไม่มีองค์กรอิสระซึ่งไม่มี accountability ต่อประชาชน และประชาชนไม่ไว้วางใจมาชี้เป็นชี้ตายคนที่ประชาชนเลือกเข้าไป เอางี้ไม่ได้ คุณจะเก็บปปช.ไว้ก็ได้เป็นพนักงานสอบสวนให้อัยการ สอบสวนสืบสวนนักการเมืองเนี่ยแหละตรวจให้เต็มที่เลย แล้วคุณก็ส่งไฟล์ส่งแฟ้มเอกสารทั้งหมด พูดง่ายๆคุณส่งเนื้อคดีไปที่อัยการ อัยการจะฟ้องไม่ฟ้องอัยการอิสระไหมอ่ะ คนที่ไม่รู้เรื่องและชอบ บอกว่าปลื้มอัยการเนี่ยเขาไม่อิสระ อัยการอิสระ อัยการเมืองไทยเนี่ยอิสระ นายกสั่งอัยการสูงสุดได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้นายกสั่ง ถ้านายกสั่งอัยการสูงสุดได้แต่ละคดีจะมีเหรอที่กล้าฟ้องแบบนี้ เรื่องที่เพิ่งฟ้องไปอ่ะ อัยการเมืองไทยเนี่ยอิสระ ลดถ้าจะเก็บปปช.ไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องลดอำนาจปปช.คุณเป็นสอบสวนสืบสวนพอ คุณเรียกคนไปไต่สวนได้ แล้วคุณทำคดีแล้วคุณส่งคดีที่อัยการอัยการจะฟ้องนักการเมืองคนไหนก็ฟ้อง ถ้านักการเมืองคนนั้นมันผิดเฮ้ย มันหลุดจากตำแหน่งเอง ส่วนใหญ่นะครับนักการเมืองทุกประเทศ พอมันผิดจริงอ่ะแล้วแรงกดดันจากสื่อและประชาชนมากพอเนี่ย มันถอนตัวมันออก นะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำหรับผมคือ มันเป็นเรื่องที่ว่าเฮ้ยคนเขาเลือกคนนี้เข้าไปคุณจะให้องค์กรอิสระมาชี้นู่นชี้นี่เนี่ยนะฮะ ไม่เอาฮะ ผมเลือกเขาเข้าไปเขาต้องได้เป็น ยกเว้นซะว่าศาล สั่งว่าเฮ้ยผิด กฎหมายเรื่องนู้นเรื่องนี้จำคุกปรับอะไรก็ว่ากัน องค์กรอิสระมายืนค้ำหัวประชาชนเช่นนี้ไม่ได้ โดยเฉพาะองค์กรอิสระที่ประชาชนไม่ได้ไว้วางใจ และก็ไม่ได้มี accountability โดยตรงกับประชาชนทางตรงหรือทางอ้อมเลย